ก็ที่อุบลอีกแล้วแหละตอนที่ไปข้างนอกมากับพวกพี่ๆมาจากในเมืองแล้วจังหวะที่แบบขับรถเข้าหมู่บ้านอ่ะมันจะเป็นทางแบบ มันจะเป็นทางที่แบบว่าสองฝั่งเป็นทุ่งนาแล้วมันจะเงียบมากไม่มีไฟแล้วก็แบบหลอนมากแล้วก็คือแบบว่าเราก็ไปกันประมาณ5 คนขับ Fortuner ไปแล้วทีนี้ก็ขับไปปุ๊บมองซ้ายมือเห็นหมาดำแล้วก็เด็กยืนอยู่กับหมาแล้วด้วยความที่เราปากพลอยเราก็แบบว่า เฮ้ยพี่เห็นปะแบบ พี่วิวเห็นไหมเมื่อกี้หมาดำกับเด็กแล้วพี่บอกว่าเฮ้ย จะมาพูดทำไมเขาเห็นกันหมดนั่นแหละเขาไม่ให้ทักอะไรประมาณเนี้ยแล้วทุกคนก็งงว่าแบบมันคือคนหรือมันคือผีวะอะไรประมาณเพราะว่าทุกคนเห็นหมดคือคนหรือคือผีจะถอยกลับไปดูก็ไม่เอาอ่ะตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบว่ามันคือคนหรือคือผีแต่ว่าเป็นหมาดำยืนอยู่กับเด็กอ่ะเด็กประมาณ3
อืม อืม อืม
ขวบเองอ่ะแล้วดึกขนาดนั้นน่ะตี 1แล้วอ่ะมายืนทำอะไรพ่อแม่อยู่ไหนถูกปะแล้วตรงนั้นมืดมากถ้าไฟรถไม่ส่องก็คือไม่เห็นอ่ะ